สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูจะได้อธิบายถึงเรื่องสมดุลของการละลายของสารที่ละลายในน้ำได้น้อยนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าซิลเวอร์คลอไรด์เนี่ยนะครับก็จะเป็นตะกอนสีขาวๆนะครับ ก็ AgCl นะครับครูก็จะ วงเล็บด้วย S ก็คือ solid นะครับซึ่งจริงๆแล้วซิลเวอร์คลอไรด์แม้เป็นตะกอนเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นตะกอนที่ละลายน้ำได้ แต่ก็ต้องเรียกว่าได้บ้างนะครับ ก็คือละลายได้น้อยมากนะครับ ซึ่งเมื่อเขาละลายเขาก็จะแตกตัวให้ซิลเวอร์ไอออนกับคลอไรด์ไอออนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเขียนค่าคงที่สมดุลนะครับ หรือว่าค่า KSP เนี่ยนะครับ หรือว่า solubility of product เนี่ยนะครับ solubility product เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของซิลเวอร์คูณกับความเข้มข้นของคลอไรด์ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหาค่าความเข้มข้นของไอออนในสารละลายของสารไอออนิกที่ละลายน้ำได้ยาก ได้นะครับ เมื่อเราทราบค่า KSP หรือค่า solubility product constant นะครับ ซึ่งค่า KSP แต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมีแสดงให้พวกเราดูอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวไหนละลายน้ำได้มาก ตัวไหนละลายน้ำได้น้อย นะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณเลยดีกว่า นะครับ โจทย์เขาคำนวณเขาถามว่า จะต้องเติมซัลเฟตนะครับ SO4 2ลบนี่คือซัลเฟตนะครับ ปริมาณเท่าใดลงในสารละลายแบเรียมไอออน นะครับ เข้มข้น 0.5 คูณ 10กำลังลบ4โมลาร์จึงจะเกิดตะกอนแบเรียมซัลเฟตเมื่อ KSP ของแบเรียมซัลเฟตเท่ากับ 1.1 คูณ 10กำลังลบ10นะครับครูก็เขียนสมการการแตกตัวของแบเรียมซัลเฟตนะครับแบเรียมซัลเฟตก็ เป็นตะกอนของแข็ง นะครับ ซึ่งละลายน้ำได้น้อย นะครับ ซึ่งละลายน้ำได้น้อย ก็แตกตัวเป็นไอออน นะครับ งั้นเวลาครูเขียนค่า KSP ก็จะมีความข้นของแบเรียมคูณด้วยความข้นของซัลเฟตนะครับ ค่า KSP บอกมาแล้วเท่ากับ 1.1 คูณ 10กำลังลบ10นะครับ ครูอยากหาความเข้มข้นของซัลเฟตก็เอาความเข้มข้นของแบเรียมไปหาร แบเรียมเขาบอก 0.5 คูณ 10กำลังลบ4นะครับ 10กำลังลบ10 กับ 10กำลังลบ4ก็เป็น 10กำลังลบ6ครูเอา 1.1 หาร 0.5 ก็ได้ 2.2 คูณ 10กำลังลบ6 ความเข้มข้นก็หน่วยเป็นโมลาร์ ทันไหมครับสำหรับเรื่องการคำนวณหาความเข้มข้นของไอออนนะครับ ที่เกิดจากการละลายของสารประกอบไอออนิกที่ละลายได้ยากนะครับ คำถามข้อ 2.1 ครับ ก็จะพูดถึงการละลายเหมือนกันนะครับ แต่เราใช้ การละลายหรือการตกตะกอนเนี่ยนะครับ ในการแยกสาร เขาบอกว่าตัวอย่างเช่นแคลเซียมซัลเฟตนะครับ มีค่า KSP 2.4 คูณ 10กำลังลบ5นะครับ พบว่ามีการละลายน้ำได้ดีกว่าแบเรียมซัลเฟตซึ่งมีค่า KSP เท่ากับ 10กำลังลบ 10 นะครับ งั้นค่า KSP มากนะครับ ก็จะมีค่าการละลายน้ำได้ดีกว่าค่าสารที่มีค่า KSP น้อย นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากการอ่านประโยคอันนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าในสารละลายมีแคลเซียมไอออนกับแบเรียมปนนะครับ เมื่อเติมซัลเฟตลงไป ก็จะพบว่ามีตะกอนของแบเรียมซัลเฟตตกลงมาก่อน เห็นไหมครับ แบเรียมซัลเฟตมีค่า KSP ต่ำจะตกตะกอนออกมาก่อนนะครับ ส่วนแคลเซียมซัลเฟตเนี่ยก็จะยังอยู่ในสารละลาย ก็จะสามารถแยกแคลเซียมกับแบเรียมออกจากกันได้เรียบร้อยแล้ว คำถามข้อ 21 ครูไม่เฉลยนะครับ แต่ว่าครูยกประโยคสีเหลืองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่า ค่อยๆเติมโซเดียมซัลเฟตลงในสารละลายที่มีแคลเซียมไอออนเข้มข้น1คูณ10กำลังลบ3โมลาร์และสตรอนเทียมเข้มข้น 1.0คูณ10กำลังลบ3โมลาร์จะเกิดตะกอนใดก่อน เมื่อกำหนด KSP ของแคลเซียมซัลเฟตได้ 2.4คูณ10กำลังลบ5และ KSP ของสตรอนเทียมซัลเฟตมีค่าเท่ากับ 3.8คูณ10กำลังลบ7เราใช้ความรู้ของสีเหลืองมาทำข้อ 21 นะครับ ทันไหมครับ มาดูข้อโจทย์ข้อ 22 กันบ้างนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ครูพูดถึงเนี่ยครูพูดถึงเรื่องสารประกอบไอออนิกนะครับ ซึ่งมันสามารถละลายได้แต่ก็ละลายได้บ้างนะครับ ละลายได้น้อย เรียกละลายได้น้อยดีกว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับค่า KSP ของมันว่ามันมีค่า KSP เท่าไหร่ เมื่อกี้นี่คือสารประกอบไอออนิกนะครับ คราวนี้เรามาดูพวกสารประกอบเชิงซ้อนบ้าง ไม่รู้พวกเราจำพวก transition metal ได้ไหม transition metal นะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็น metal cation นะครับ ก็จะสามารถทำปฏิกิริยากับลิแกนนะครับ ก็คือไอออนอะตอมหรือว่าโมเลกุลนะครับ ที่สามารถให้คู่อิเล็กตรอนกับอะตอมกลางได้ เกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ หรือว่าเรียกว่า complex compound หรือเรียกว่าสารประกอบ coordination ก็ได้ เรียกได้หลายแบบนะครับ สมมุติครูมีตัวอย่าง copper ion ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียนะครับ ถ้าเป็นลิแกนเขาเรียกเป็นแอมมีนนะครับ เกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อน สารประกอบเชิงซ้อนเนี่ยเขาก็จะนิยมเขียนอยู่ในรูปของ square bracket ก็คือวงเล็บสี่เหลี่ยม นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรล่ะ อ่านว่าเตตราแอมมีนนะครับ copper 2 ion เขาก็จะมีวิธีการเรียกชื่อของเขาเหมือนกัน นะครับ คราวนี้ ถ้าเป็นการฟอร์มกันระหว่าง metal ion กับ ligand นะครับ เกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อน ค่าคงที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือความเข้มข้นของสารตัวนี้หารด้วยความเข้มข้นของตัวนี้ คูณกับความเข้มข้นของตัวนี้ยกกำลัง 4 เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ ค่าคงที่ที่เกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็น formation constant นะครับครูเคาะให้หน่อยหนึ่งไม่สวย จำวิธีการเขียนค่า K ได้ไหมครับ สมมุติ 4A บวก 2B กลายเป็น 3C แล้วกันนะครับ ค่า K ก็จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของ C ยกกำลัง 3 ความเข้มข้นของ A ยกกำลัง 4 คูณกับความเข้มข้นของ B ยกกำลัง 2 ทันไหมครับเมื่อกี้นี้สารประกอบเชิงซ้อนมารวมไอออนกับลิแกนด์มารวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ ค่าคงที่ที่เกิดขึ้นเรียกว่า formation การเกิดนะครับ constant ค่าคงตัวการเกิด ค่าคงที่การเกิดนะครับ แต่ถ้ามีสารประกอบเชิงซ้อนอยู่แล้ว แล้วเขาแตกตัวออกนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า dissociation อันไหนล่ะมีให้ครูดูไหมอ่ะเขาไม่มีไม่เป็นไรนะครับเขาเรียกว่าค่าคงที่การแตกตัวนะครับค่าคงตัวของการแตกตัวหรือค่าคงที่ของการแตกตัวนะครับ dissociation constant ก็เป็นสมการที่กลับกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ สมมติเมื่อกี้นี้ซิงค์ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนีย 4 ตัวนะครับ เกิดเป็นเตตราแอมมีนซิงค์ไอออนนะครับ ก็แปลว่าครูมีสารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้อยู่นะครับ ก็แตกตัวเป็นไอออนได้ไอออนของซิงค์2บวกกับแอมโมเนียนะครับจำนวน 4 ตัวทันไหมครับ ถ้าปฏิกิริยาแบบนี้เรียก dissociation ปฏิกิริยาไปฝั่งนี้เรียกว่า formation นะครับ คราวนี้โจทย์ของเราก็ถามอะไรล่ะครับ ก็เรื่องสมดุลเคมีปกตินี่แหละเขาบอกจงคำนวณความเข้มข้นของซิงค์2บวกในสารละลายมันไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับเตตราไซยาโนซิงเกตอะไรงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ 2 ไอออนไม่รู้อ่านแบบนี้หรือเปล่านะครับวงเล็บน่าจะวงเล็บผิด 2 ลบน่าจะมาอยู่นอกวงเล็บนะครับ เข้มข้น 0.03 โมลาร์กำหนดค่า KD ก็คือ dissociation constant มีค่าเท่ากับ1คูณ10กำลังลบ7นะครับ ก็ครูเขียนสมการการแตกตัวนะครับ แล้วก็เขียนค่า KD นะครับ ก็ความเข้มข้นของซิงค์ยกกำลัง 1 ความเข้มข้นของไซยาไนด์ยกกำลัง 4 หารด้วยความเข้มข้นของสารประกอบเชิงซ้อน สังเกตนะครับ 2 ลบน่าจะอยู่ข้างนอกนะครับ ก็สมดุลเคมีนะครับ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลความข้นเริ่มต้นของสารประกอบเชิงซ้อนมีค่าเท่ากับ 0.03 ตัวนี้ยังไม่มีการแตกตัวนะตอนเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ถ้าแตกตัวก็หายไปลบ x คนนี้เกิดขึ้นมา x คนนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นมา 4x ตามจำนวนโมลนะครับ อันที่สมดุลก็จะมีความข้นเป็น 0.03 ลบ x ซิงค์ก็จะเป็น x ไซยาไนด์ก็จะเป็น 4x ครูก็จะมาแทนค่านะครับ ความข้นของซิงค์ก็ x นี่นะครับความเข้มข้นของซิงค์ความเข้มข้นของไซยาไนด์ก็ 4x ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับหารด้วยความเข้มข้นของสารประกอบเชิงซ้อนก็คือ 0.03 ลบ x มีค่าเท่ากับ KD ก็คือ1คูณ10กำลังลบ7งั้นครูตั้งสมการใหม่นะครับโดยการสมมติว่า x เนี่ยแตกตัวน้อยมากงั้น 0.3 ลบ x ก็จึงมีค่าเท่ากับ 0.03 ครูก็จะเขียนสมการเป็น1คูณ10กำลังลบ7มีค่าเท่ากับ4ยกกำลัง4นะครับก็จะได้256 x ยกกำลัง4ถูกไหมครับก็กลายเป็น256 x กำลัง5หารได้ 0.03 นะครับครูก็ย้าย x กำลัง5มาถูกไหมครับย้ายคนอื่นไปแล้วกันเนาะเป็น 0.03 นะครับก็เป็น3คูณ10กำลังลบ7นะครับหาร256ก็ได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาก็เอาคำตอบตัวนี้ยกกำลังด้วย0 1ส่วน5นะครับก็จะได้คำนวณหาค่า x ได้ออกมานะครับกดเครื่องคิดเลขเป็นหรือเปล่าไม่รู้ครูสอนกดนิดนึงก็ได้นะครับเครื่องคิดเลขนะครับก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ1 2เป็น 1.17 แล้วกันนะครับคูณ10กำลังลบ11 1.17 คูณ10ยกกำลังลบ11ใช่ไหมครับ1 2ลบ2เนาะเป็นลบ11เท่ากับเท่านี้นะครับยกกำลังด้วย1ส่วน5ก็ยกกำลังในวงเล็บ1หาร5ปิดวงเล็บเท่ากับ 0.0065 หรือ 1236.5 คูณ10กำลังลบ3นะครับวิธีการกดเครื่องเลขเป็นแบบนี้สำหรับการใช้เครื่องคิดเลขใน Google นะครับงั้นคลิปนี้ครูจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ